โอ้หัวใจอ้วเต้นแรง
เป็นอะไรอีก
อีก
หน้าแดง
โดนพิษ
ฝาก
เทีย
ฝากอุ้มอัวด้วยนะ
อะไร
อัวกำลังจะไปหาอาม่าของอัวที่ลอยอยู่บนฟ้า
มานอนสิ
<laughs> ผมไม่มีอาม่า
มึง หรือจะบอกว่าอัวไม่มีแม่ไม่ไล่แต่มันก็แค่ผลักมานางแล้ว
อาม่าของท่านน่ะเกิดใหม่ไป 10 รอบแล้ว ถ้าอายุ
มันคุยกับยายเดียวมันคุยกับยาย
หรือเท่านี้แล้วนะ ไม่ไหวแล้ว ตรงนี้ไม่ก็หาปลายากเสียเหลือเกิน
คือไม่ได้ไปไหนกันแล้วมัวแต่พูดกับกู
เมื่อไหร่กูจะได้กลับมาหาอาจารย์เนี่ยกูรู้สึกคิดถึงอาจารย์ขึ้นมาแล้ว
โอ้
เมื่อก่อนไม่เคยรู้สึกถึงความรู้สึกนี้
เย็นเจี๊ยบเลย
แต่ตอนเนี้ย
หัวใจอ้ว
พากูกลับบ้านก่อน
หัวใจอ้วเต้นแรงตอนนี้อาโปกำลังลอยมาหาลี
อ้าวโปตายแล้วเหรอ
อะไรนะ อะไร
โอ
ต
ก็อะ
้
ายสุขภาพจิตกูลด 20
ไรกระโปงลอยกระโปงลอยมาหาลืออะไรวะ
โอ้ย
กูได้ยินกระโปงลอยมาหาลืออะไร
ท่านหลุดเหรอ
อ่ะ
เฮ้ย
มันหลับไปเลี้ยว
ท่านอยู่ไหน
กำลังหนีซื่อฟารามาจงกลเหลินอยู่
เหี้ยแล้ววะ
ข้าว่าออกเดินทางกันเลยดีกว่า
อ่ะ นี่เรามาเล่นมา40 นาทีแล้วเราเพิ่งมาถึงเรือเลย
ตามมาตามมา ตามมา
อย่าเพิ่ง รอกูก่อน อย่าเพิ่งรอก่อน
เฮ้ยพี่นั้นพี่นั้นพี่นั้นนี่ เห็ดอันนี้เพิ่มคาร์โบไฮเดรตแรง
ไหน
ข้าจะเรียกเจ้าว่าศิษย์น้องอยู่ถ้าเจ้ามาช่วยข้าเคลียร์ถ้ำนี้ไม่ให้มีสัตว์มีพิษ
กินดู ลองกินดู
เอ๊ะทำไมหน้าตามันไม่น่าไว้ใจเลย
ไม่ไม่เห็ด เรากินแล้วเห็ดมันเพิ่มคาร์โบไฮเดรต30เลย เยอะกว่ากล้วยอีก
Help ทีม
อยู่ไหนอะ
สถานะเน่าเปื่อยด้วย
อ้าวทำไมน่าเบื่อวะ
มันไม่น่าไว้ใจเลย
ไม่ไม่ไม่นั่นอ่ะงั้นเอาอันนี้ไปอันนี้ไม่เน่า
ไม่เป็นไรอัวเพิ่งไปหาเห็ดกินเมื่อกี้นี้เดียว
เฟรม มีน้ำไหมเฟรม
ไม่ไม่อันนี้บวก30ไม่มีพี่
อยู่ไหน
เฮ้ย
อยู่ไหนกัน
เฮ้ยศิษย์พี่คนนี้จะรอดไหมเนี่ย
นี่มาเอาอันนี้ก่อน มาเอาอันนี้ก่อน
รอดแต่ว่าตอนนี้นะ
เอาสิทธิ์พี่ ข้าน้อยไม่มีน้ำแต่ว่าข้าน้อยมีเห็ด
พี่ชายคนนี้เขาต้องการน้ำ
อ๋อ เอ้า แล้วท่านไม่บอกข้าแล้ว ข้ายังไม่มีนี่เลยข้ายังไม่มี
ไม่ใช่พี่ชายคนนั้น อันนี้เป็นอีกคน
ฮะ
เขามาพักแถวนี้
แค่ แค่คงอีกคงเป็นอีกคง
ข้าข้าข้า ข้าก็ยังไม่มี
คงหนึ่งคงคงที่รักเธอไกลไกล
ข้าก็ยังไม่มีพระเคียอะไรลูกมะพร้าวอยู่ดีนั่นแหละ
มีคงพูดคำหยาบด้วย หรือละไม่ไร
พี่น็อตท่านมีหรือเปล่า
หาอยู่
ถ้าท่านไม่มีแล้วก็คงต้องปล่อยให้เขาตายอย่างนี้แล้วล่ะ
แมงเป่าอยู่ไหน
รอไซส์สักครู่
แม่ง
เหมือนว่าข้าเหมือนว่าข้าจะเจอแล้ว ขอเวลาสักครู่ เดี๋ยวข้าจะทำตามสัญญา
เท่าแก่ช่วยไปยืนดูอาการของพี่ชายคนนั้นด้วย อย่าให้เขาเลือดลดไปมากกว่านี้
ได้เลยอ้วขอทำอาวุธสักครู่
ถ้ามีคนอยู่ด้วยกำลังใจเขาจะดีขึ้น มันจะทำให้ลดช้าลง
ว้าวเขา
ข้าหวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
อยู่ตรงไหน
ในถ้ำไงท่านก็เดินไปแวะอยู่เมื่อกี้
เขา โอเค เดินเข้าไปในถ้ำแต่อ้วไม่เห็นอ้วเห็นแค่เฟรมเดินออกมา
ศิษย์พี่
ถ้ำหาย
ฮะ
อ้วอยู่ไหนอ๋อโอเคอ้วหางผิดร่าง
เล่นหาอีกแล้วเล่นปกหาอีกแล้ว
คือไอเด็กเหี้ย
ฮึจูเดี๋ยวข้าจะหาก้างปลาไว้ท่านเองเพราะฉะนั้น
ไม่เป็น ไม่เป็นไรนะอ้วจะอยู่เป็นเพื่อนลือเอง
เออว่ะลืมไปว่ะ เกิดใหม่แล้วนี่ว่ะ
ลืออยากกินก๋วยเตี๋ยวไหมอ้วไม่มีก๋วยเตี๋ยวแต่เดี๋ยวอ้วจะทำให้กินวังหลัง
เขาออกตามหามัน ทุกเช้า ยามที่แดดออกแต่กลับไม่มีใครหาพบ
อ้วลดราคาด้วยนะ
รอสักครู่
ช่วยคิดหน่อยต้องให้น้ำเขาดื่มหรือเราต้องทำอะไรกับเขา
ข้า
ควรจะให้น้ำกล่องนะตอนนี้เขาน่าจะหาที่นอนได้เอง
ถ้ามีรูปน้ำข้าคิดว่าน่าจะต้องหาน้ำให้ชายผู้นั้นกิน
อ้วคิดว่าเขาโตป่านนี้แล้วเขาน่าจะนอนเองเป็นนะ เราควรจะหาน้ำให้เขาก่อน
เอามันไปเก็บไอ้ สัส
อุ้ย
อะไร
เปล่าหรอกข้าตกจากท่อนไม้
ถ้าไม่มีต้นมะพร้าวเฮ้ยเจอลูกมะพร้าวแล้วต้องใช้วิชาหอกในตำนาน วิชา
ศิษย์พี่ศิษย์พี่ศิษย์พี่อยู่ที่ใดบอกข้าได้ไหม
วิชาหอก เก็บมะพร้าวเรียบร้อย40 36ค่า1มะพร้าว0
เอ๊ะ
โอ้ตอนนี้เขาเหมือนจะอากังหนักขึ้น
ไม่เป็นไรข้าจะรีบเร่งมือ
เขาไม่มีผมตรงกลางหัวด้วย
เขาเป็นขุนช้าง
โอ้เขาคงไม่ชอบทราย
เพราะว่ามันร่วนหยาบ
เพราะมันร่วนและหยาบขุนช้างเหี้ยอะไรนะ
อ้าวลือไม่เคยรู
มึง ไม่มึงฟังเวอร์ชันไหนอะ
้ ลือไม่เคยรู้สินะ
แม่นางวันทอง ข้าไม่ชอบสาย
ข้าไม่ชอบทราย
ข้าไม่ชอบสาย
จริงๆมันอยู่ในบทจริงๆ โอ้ดูอย่างนี้เขา
ข้าได้น้ำแล้วแต่น้ำไม่ปลอดภัย ข้าไม่รู้ว่าเขาจะกินได้หรือเปล่าข้าจะรีบเร่งมือ
เอ่ อ
น้ำไม่ปลอด
เดี๋ยวนี้แหละ สิพี่น็อตท่านอยู่ไหน
ที่เดิม
ทำไมศิษย์พี่เสียงเกเร
ที่เดิม
ข้าวิ่งอยู่ข้าวิ่งอยู่
มาเร็วสิอีกอ้วกำลังลุกนั่งรออยู่
เจ้าเป็นอาจารย์ข้าเหรอเจ้าเรียกข้ามาสิ
ใช่เหรอ
ฮ่าไม่มันดื่มน้ำไม่ได้
บางทีเราอาจจะคงมีขัง
ชายผู้นี้เขาต้องการอะไร
ยาแก้ปวดเหรอ
มีอยู่เออเออได้ได้ได้เอา
อ้าวมังล่วงพึ่งไปเลี้ยว
นี่ได้ได้ได้ยาแก้ปวด
เออนี่แหละทีนี้ก็ขาดน้ำอ่ะ มีกะลาเปล่าอันนึงอ่ะเทได้เหรอ อ๋อนี่ไงเทได้แล้วก็นี่แต่น้ำไม่สะอาดอ่ะต้องต้มเหรอ
เทได้ได้ได้
นี่ใครมี มา
เดี๋ยวอ้วไปหาไม้ข้างนอกให้
มีอยู่ไม่ต้องห่วง
พี่ชายอ้าวจะหยิบไปให้พี่ชายหน่อย
หยิบยังไงอะ
พี่ชายกิน เป็นไงบ้างพี่ชาย ยังดีไหม
ห้าแปลก
โหแดกเยอะด้วยมีกะลาเพิ่มไหม
โอ้ มีอยู่
ไปเอามาวางไว้หน่อย
เออ
เฮ้ยเอาอ๋อเอ้ยมัน
อ้วก็ไม่ได้อยากจะขาดความเจริญหรอกนะ
เฮ้ยมันได้
อะไรเหรอ
มีที่นอนไหมอ้วง่วง
เยอะมาก
โอ้โหกลับเรือไปกลับเรือไปไป
เออ อยู่ตรงเรือ
ไม่ให้กูจะกลับก่อน
เฮ้ยหินอัคนี
เฮ้ยหากะลามาอีกอันหน่อยจะให้เขาดื่มน้ำ
โอเคเดี๋ยวอ้วจะไปหากาลามาให้
มีใครมีเห็ดไหมมีใครมีเห็ดไหม
เลือกอย่ามาแยกแตะได้ไหมเนี่ย
เฮกอะไร
มีใครมีเห็ดไหม
เฮกอะไร
เห็ดแก้พิษไอ้แก้เนี่ยไอ้แก้ท้อง
มีอยู่อังนึงมีอยู่อังนึง
เอามาโยนมาเลย
อ่า แก้พยาธิ
เฟรมไม่มีอีกแล้วเหรอ
ทำไมไม่ไปขี้ให้มันรู้แล้วรู้รอกไป
มี
กะลามาใส่อีกฝั่งหน่อยสิจะได้ช่วยให้ดื่มน้ำ
อ๋อไม่มีกะลามีแต่กระติก
ไปกลับมาไปตรงนั้นอะ
โอเค
เที่ยวถั่วไหม
เป็นไงบ้างอาการตอนนี้หิวน้ำเยอะไหม
58เหมือนเดิม
48
48อ่ะ
กะลาสองอัน
โอ้ยปิงสี่ตัวเค
ไม่น่าเร็ว สร้างกองไฟอีกอันหน่อยสิพ่อแก่
ใคร
กอง กองไฟอังไหนอ้วกกำลังกลับมา
อ้าวมันไปนอนแล้วมันไปนอนแล้ว
อ้วกกำลังกลับมานอน อ้วง่วงไม่ไหวแล้ว
อืม
เฮ้ยน็อตฝากต้มน้ำหน่อย
ลืมจังเลย
ไม่ใช่ต้มน้ำไปเอาน้ำมาหน่อย เดี๋ยว
อยู่ไหนวะเนี่ย
เดินตรงขึ้นไปอ่ะ โอ้ยครับ
ท่านพี่ เหมือนว่าข้าจะเกิดปัญหา
เกิดอะไร
ข้าจำแผนที่มิได้
ไม่นะ
มิได้
เจ้าจะได้กลับสำนักแล้วนี่เป็นโอกาสเดียวของเจ้า
เออเออ ข้า เหมือนว่า โอ้โห
เพราะว่ากลับสำพอลือกลับสำนักได้แล้วอย่าลืมมากินก๋วยเตี๋ยวของอ่ะ
โอ้
มึงนั่งเงียบๆไปเลยมึงจะนอนก็นั่งเงียบๆไปสัส
กลับมาแล้วเหรอ
อ้วก็
โยนมาเลยโยนมาเลย
อ้วก็อยากมีบวกบากบ้าง
แล้วก็ขึ้นไปข้างบนทาง อีกฝั่งหนึ่งอ่ะมีเฟรมอยู่
เออ ว่าเอ้ยไม่ใช่อุ้ยเฮียอะไรวะ เออเฮียอะไรเนี่ยกูเป็นใครเนี่ยู
ไม่แต่ตอนเนี้ยก จะทำอย่างนี้ละติด
ข้าเรียกข้าไป อะไร
เจอกัน
อ๋อข้า
ฮะมึงจะนอนแล้ว
ไปละ
ผิดที่
เหรอ
เออเหมือนว่าข้ากำลังจะเจอ
ไม่กูกดผิดกูเอาน้ำไปราดไฟ
แอ่งน้ำ
กูจะทำลายชีวิตสิน้อง หาใบไม้แห้งมาใครมีใบไม้แห้งโยนมา
ตัวอะไรอ่ะ เคเมนไอ้เหี้ย อ้าเคเมน
ไม่มี ไม่ม
เคเมนีเคเมนเคเมน
สิน้องมึงไปตรงไหนแล้วนั่นน่ะมันไม่มีเกมในแถวเนี้ย
อ้วหาใบไม้แห้งให้
เออ
อ้วว่าอ้วเจอใบไม้แห้ง
เร็วๆ
ศิษย์พี่ข้ามีน้ำอยู่ในกระติกของข้าอยู่ประมาณ2 20
แต่มันไม่มีไฟตอนเนี้ย
อัวกำลังรีบไปหาอัวว่าอัวหลงทางหรืออยู่ไหนกัน
ท่านพี่ ท่านพี่สู้
อ๋ออัวเห็นแล้ว
เอาใบไม้แห้งมาด่วนเลย
รับไปใบไม้แห้ง อันไหนคือใบไม้แห้งวะนี่ใบไม้แห้ง
ไหนวะ มึงปั่นเก่งกว่ากูอีกเนี่ย
อังหนึ่ง <laughs> มีอังเดียวได้ไหมโอ้ไล่ไล่ไล่พี่
หาฟืนมาเพิ่มหาฟืนมาเพิ่ม
ๆท่านพี่
ฟื
อะไรสิน้อง
งอยู่ข้างหน้าเต็มเลยทำไมลื้อไม่หักเก็บ
ศิษ ย์พี่ เหมือนว่าข้าจะเจอหมู่บ้านแห่งชาแมนคิงที่ท่านพี่ว่าแล้ว
อ๋อจะเอาไปหมู่บ้านอาจารย์เหรอ
เยี่ยมมากหมู่บ้านเอาเหี้ย
มึงกลับมาเดี๋ยวนี้มึงยังไม่มีสิทธิ์เข้าสำนักนั้น
อัวมีใบไม้อัวมีกิ่งไม้แล้ว
ข้าขอประทานอภัยเป็นอย่างยิ่ง
กิ่งไม้อยู่ไหน ใส่ตรงไหน
ข้าจะรีบกลับไปใช้ให้ท่านรอ
เดี๋ยวใครแดกเนื้อสด
ไม่ได้แหลกว่าหยิบผิด
โอ้ยผิดไปแล้ว ต้มน้ำสะอาดแล้วก็กินไปอ้าวลุง
ท่านพี่อยู่ที่ใดกัน
เอาหนูไป
อีกแค่สองครั้งอีกแค่สองครั้งเขาก็จะลอกตายแล้วหัวเขาก็จะหายล้า
ข้าจำไม่ได้ท่านพี่บอกข้ามา
นะ
พี่กัด
พิกัดบอกไปสิ
ผีกากเหรอ ผีกากอยู่ที่4439
น้ำหมดแล้วทำไมมันเติมมันนิดเดียวเองอ่ะ
ข้ามี
ผัด
รอรอ
กำลัง
รอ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 สักครู่รอสักครู่
เหตุผลนะอิดเพราะว่ามึงเอาน้ำไปดับไฟไงเปรต
วิ่งไป เฮ้ย สิ่งพี่น็อตจะพูดอย่างนั้นมันไทยใจดำข้า ข้าเป็นบอดีมาตลอดข้าแค่กดผิด
มึงเอาน้ำไปดับไฟอะไรล่ะ
ข้าจะทำลายชีวิตศิษย์น้องแบบนี้เขาจะกลายเป็นข้าทำลายชีวิตศิษย์น้อง
มันเลยชิบหาย
ไม่เป็นไรนะคงเราก็ต้องมีผิดพลาดกันไล่
มึงทำอะไร ท่านดูหัวใจเขาดีๆอย่าให้เขาหลับไปเด็ดขาดไม่งั้นตัวเขาจะหายไป
นั่งให้ เขาอยู่ เขายังอยู่เดี๋ยวจะใช้ตีนเขี่ยให้ถ้าเขาหลับ
ไอ้สัตว์
ไอ้เด็กเหี้ย
เจ้าหวดหน้า
พลังหยินหยางของเขาไม่พอเขาจะหายไปถ้าเขาพลังหมด
ยังทางอยู่ตรงนี้เหลืออีกครึ่งหลอก
ข้ามาแล้วท่านศิษย์พี่
ยังเหลืออีกที่ช่วยต้มหน่อย
ศิษย์พี่อยู่4039ใช่หรือไม่
เดี๋ยวใครเอาหนูมาวางไว้ตรงนี้
อ้าวน่ารักจะตาย
ไม่รู้ เอาน้ำให้เขาเร็วคงอีก
ก็อย่ามามองสิใครมองอยู่เนี่ย
อ่ะ
อ้าว แกมองเหรอ
อัวขอโทษอัวก็ว่าทำไมมันครึ่งว่าอัวดื่มได้
ไม่ไหวแล้วนะ
อืม
กูกูไม่ได้ตั้งใจปั่นมันคือเรื่องจริง
เป็นไงบ้าง ดูอาการเลย
โอ้โห
เรียบร้อยศิษย์น้องเกี่ยวกับสำนักได้
ศิษย์พี่ข้ายังหาสำนักไม่เจอ
โอ้โหโอ้โห อีก อีกทำอะไรลงไป
เขามีพลังที่สุดยอดยิ่งนักเขาทะลุขั้นหยานหยวน้ขั้นที่3แล้วเขาเลยมีความสามารถ teleport
โอ เขาทะลุลงลิงไปเลี้ยว
ท่านไม่ได้ฟังที่ข้าพูดเมื่อกี้เหรอ
อ๋อ teleport
<laughs> ไปตอนนี้เจ้าก็กลับสำนักได้แล้วศิษย์พี่น็อตมารวมตัวกัน
โอ้ย
พี่
เราจะได้เดินทาง
ศิษย์พี่ข้าอยู่ตรง
นะ
อีก
นี้
หิวน้ำ
มึงหิวน้ำ <laughs> ไปมาทางนี้มาทางนี้กินน้ำข้างบนนี้ด้วยไปจะได้กินเห็ดด้วยไป
<laughs>
ศิษย์พี่น็อตอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างบน
เราทำสำเร็จแล้วศิษย์น้องกลับสำนักได้แล้ว
ศิษย์พี่
ต้องขอบคุณอัวที่คอยอยู่ข้างๆเขา
มึงนั่งเงียบๆไปเลย
เยี่ยหัวเราะเพียงเสียงหลงอะ โอ้ย
โอ้ทิ่มตาทำไมทำไม
โอ้ย
<laughs>
ทำไม
อ่า
ทำไมสิ่งต้องทำอย่างนี้
ถ้า โอ้ยเท่าแก่ถ้าท่านไม่เคยทำก๋วยเตี๋ยวให้อาจารย์ข้ากินข้าคงฆ่าท่านไปแล้ว
อีกอีกลูสิกนอกมันตีต้นไม้แล้วมันก็เอาต้นไม้มาทิ่มตาอ้ว
เอาที่เอาที่
เฮ้ยผู้ฝึกตนต้องเข้มแข็งอย่าให้จิตวิญญาณชั่วร้ายมานำพา
ขอ
อัน
ประทาน
เจ้า
นี้คือกินได้เลยปะ
อภัยท่านพี่
กินได้เลยเดี๋ยวให้เห็ด
ไม่ถ้าเป็นน้ำแบบน้ำไม่
ขอประทานอภัยอย่างยิ่งท่านพี่ ข้า
น้ำไม่ปลอดภัยกินได้เลย
เผลอตัวไปสักนิดนึง
ไม่ต้องใช้เห็ด
โอ้มันต้องใช้เหกมันต้องใช้เหกสองอังหรือหลอกอัว
อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นเอานี่เอานี่โอ้ยมันจะวิ่งให้ได้เลยเว้ย
<laughs>
เป็นไงบ้างศิษย์น้องกินแล้วเป็นยังไงเอาเห็นไหม
อ๋ออ๋อเออไม่เอา
เดี๋ยว
ลืม
มึง มึงมีอะไรอยู่ในลำไส้แล้วมึงลืม
ไปงั้นไปเถอะไปหาอาจารย์
มึงเป็นคนยังไง
ไป หาอาจารย์ตาม
ข้า
เดี๋ยวยังไม่ได้ย่างเนื้อดิบเลยเดี๋ยวมันจะหาย
ข้า ข้าจำเป็นต้องพักผ่อน
เดี๋ยวค่อยไปย่างที่นั่นเดี๋ยวค่อยไปย่างที่บ้านอาจารย์
มันจะหมดเวลาแล้ว
ข้าจำเป็นต้องพักผ่อนสิพี่
เดี๋ยวไป
เหลือเพียงแค่18 hour เท่านั้น
กลับไปหาอาจารย์ก่อนไปตามมา
สักครู่นะศิษย์พี่ข้า
ค่าอะไร
เหมือนว่าข้าจะล้ม
เดินตามหลังมาสิเดินไปไหนนั่นน่ะ
จะเดินไปพักที่เรือ
โอ้โหมันไกลเดี๋ยวค่อยของพุ่งไปก็ได้
นอนเลยมีเข็มให้นอนไปเลย
เห็นไหมอัวบอกแล้วอัวไม่ใช่คงปังหา
แล้ว
ข้าใกล้จะถึงเรือในอีกมิช้า
โอ้โห เจ้ารู้จักสำนักใช่ไหม
ข้าก็พอจะรู้ที่มาอยู่บ้าง
ไปเดี๋ยวข้าบอกว่ามันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราเดินนำหน้ากันก่อนแล้วกัน
แล้วทำไมกูเห็นต้นไม้มันซ้อนต้นไม้อยู่วะ
เหมือนว่า 41 38ใช่หรือไม่
น่าจะใช่
กู เห็นคนเดียวใช่ไหม
ใช่มึงน่าจะเออ
กูขึ้นเรือไม่ได้กูถึงเรือแล้วแต่กูขึ้นไปนอนไม่ได้
กูก็เห็นเหมือนมึงเลย มันโผล่มาจากรากเดียวกันมันเป็นคงเราต้องไม้แต่มันโตพร้อมกันได้ยังไง
เขาอาจจะเป็นพี่น้องฝาแฝด
ปาราสี
ข้าพักผ่อน
บังบัก
ไอ้เหี้ย
ไป
มันอะไรเป็นกล้าปากนะ
ไปเถอะ ข้าอยากกลับไปคุยกับอาจารย์ยิ่งนักข้าละเหน็ดเหนื่อยจริงๆกับการเดินทางครั้งนี้
อะไรนะ อาจารย์ยิ่งลักษณ์
ยิ่งนัก
ลีเลยลีเลย
หูมึงเปี้ยเหรอ
เพราะก็อยาก เพราะก็อยากจะไปคุยกับอาจารย์ยิ่งลักษณ์บ้าง
ไปขับเฮา
อาจารย์ยิ่งรักษณ์อะไรนะ
หรือไม่รีบกลับเหรอหรือมาแทงดิงอยู่ทำไม
ใช้ส มันไม่ใช่แทงลิงอันนี้มันสมุนไพร
เอาหรือเป็นของจริงอ่ะเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
ไอ้เวน ไอ้กบแท็กซี่มึงเก็บปิงมาทำไมมึงจะเอามันร่วมเดินทางมาด้วยเหรอ
เอ้าลึงให้อ้วนหน่อยลึงลึงปิงลึงปิง
ลึงไป
ข้าไม่ไหวข้าขอไปหาอาจารย์ก่อน
ลึงปิง
มึงยืนนิ่งๆสิ
สิพี่
อ้าวอ๋อโอเค
หมดยัง
อาจารย์ข้ามาหาท่านแล้ว
ยังไม่โหมกยังไม่โหมก
ข้า
มึงยืน <laughs> มึงอย่าหันตามกูสิ
ไม่ไหวกับ
กูค้างกูขอโทษ
ผู้มีพระคุณของท่านข้าไม่ไหวแล้ว ถึงเขาเคยทำก๋วยเตี๋ยวให้ท่านก็จริง แต่ท่านไม่ควรเก็บเขาไว้ท่านควรกินเสร็จแล้วก็ฆ่าเขาทิ้งซะ
อ่ะมึง ดูเองเลย กูไม่ไหวแล้ว
แล้วพวกลือไปไหนกัน
สิพี่ location
Location
ที่ตั้ง C1 C135
ที่ตั้งของสำนักอยู่4135
เหมือนดูด็อกเตอร์สเตงอยู่เลยนี่อะไรอะคาถาเหรอรหัส Wi-Fi
ใช่ ขอบคุณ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  มาเฮ้ยเรื่องสมา
สิพี่ สิพี่เป็นอะไร
ข้าสื่อสารกับผู้เฒ่าข้าสื่อสารกับผู้เฒ่า
สิพี่เป็นชาแมนหรือ
ว่าผู้เฒ่าไงอาจารย์ของข้าเป็นชาวแมน
ท่านสามารถสื่อสารกับอาจารย์ของท่านได้ วิเศษยิ่งนัก
อูกากะ
ว่าเคยดูชาแมนคิง
ไม่น่าเชื่อเลยจริง
อูกากะโอโอย
ๆสิพี่
โล
มังปรบมือจริงด้วยมังเล่นจริงมังเล่นสมจริงสุก
สิพี่ สิพี่
แสบสั่นเลยอะเผ่าซามัวเขาเต้นได้ไงวะ
สิพี่เป็นที่อะไรอะ สิพี่เป็นที่อะไรอะ
ข้าเป็นเผ่าซามัว
ฮะอ้าวมึงไม่ใช่สิพี่กูแล้วนะ
แล้วมึงเป็นใครมึงมาพูดอย่างนี้อย่างไร
อ๋อข้าขอประทานโทษ
ข้าไม่ไหวแล้วข้าขอคุยกับอาจารย์แล้วนะจะได้ดำเนินเนื้อเรื่องสักที
ๆอย่าแย่ง อย่าแย่งบอกอัว
ไปคุย
ผู้เฒ่าขอบคุณที่
Anin
โอ้ย
ช่วยนะอาจารย์
Ananake
ผู้เฒ่าขอบคุณที่ช่วยนะ
Fungakine Ele
หรือไปทำอะไรกันตรงนั่งอ่ะ
ผมจำคุณได้แจ็คโค
Yoko
ผมจำมีอาได้แขกของยาบาหัวคา
อะไรนะ
Waka Hakta
ผมจะขอบคุณยังไงผมจะทำทุกอย่างเพื่อแสดงความขอบคุณ
Ananake Anitlo en Cantalo Teko Ngajako.
ผมช่วยแจ็คโคเพราะแจ็คโคช่วยหมู่บ้านแจ็คโคทำก๋วยเตี๋ยวให้ผมกิน
Ngawe. He hakta blako. He maki
ผมจะช่วยคุณได้ยังไงทำไม
ataimo hila.
หมู่บ้านถึงว่างเปล่า
สิกน็อกสิกน็อกสังเกตไหมว่าไฟมันเป็นสีเขียว
วาราหาโจมตีพวกเราทำร้ายนักล่าลักพาตัวผู้หญิงและเด็กๆหนีข้ามป่าไป
สิกน็อกดูไฟสิ
คุณจะเป็นคนทำก๋วยเตี๋ยวให้เด็กๆพวกนั้น
ไฟมันเป็นสีเขียวจริงด้วยสิกน็อก
Flimo jinakla.
ผมจะทำทุกๆอย่างเพื่อพาพวกเขากลับ
Tikne malo.
โอ้ยขอตอบไปก่อนหน้าแล้วไม่ไหวแล้ว
Oyuwa Jako. Oyuwa.
เท่าแก่ข้ารู้ว่าท่าน
เดี๋ยว เดี๋ยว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 
มึงเป็นไรจงกดเหลินไอ้สัส
เดี๋ยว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  ศิษย์พี่ ข้าเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เข็ม
ว่าเฟงไม่ไหวแล้ว
โอ้ย
กูไปละไอ้สัตว์ไปละ
เดี๋ยวก่อน ข้าว่าเราต้องบุกฐานพวกคนป่าเพื่อจะสร้างที่พักของเรา เราไม่สามารถพักร่วมกับอาจารย์ได้ ถึงบอกไม่พักร่วมแต่มึงหลับไปแล้ว
ทำไมลือ
พวกท่านยังมีพลังโปรดช่วยข้า
เพราะอะไรลือเราท่านศิษย์พี่ช่วยตอบข้าทีเพราะอะไรลือเราถึงพักร่วมกับท่านอาจารย์ไม่ได้
เขาเป็นชาแมนพลังหยินหยางของเขาช่างแกร่งกล้ายิ่งนัก
พลังของพวกเราต่างกับพวกเขาสินะ
ใช่ การหลับของเราจะมีพลังหยินที่ซับซ้อน
มึง
ทำให้เกิดการขั้นทะลุ
มึงจะกระดกลิ้นทั้งรอเรือทั้งรอลิงไม่ได้นะเว้ย
กูไม่ไหวแล้วกูแบกไม่ได้
แต่
ไม่เป็นไรนะอีก
ไม่มึงคนแรกเลย
<laughs> แต่อ้วมีอะไรจะบอก
อะไรครับ
หรือดูสิไฟมันเป็นสีเขียวด้วยมันเป็นไปได้ยังไง
ว้าไปแล้วกูลุยเดี่ยวก็ได้ไม่ไหวแล้วไปแล้ว อย่างน้อยก็ตามมาแล้วกันจะ
ไฟมันเป็นสีเขียวหรือท่าน ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ
รอเนื้อสุกก่อนไม่ได้เลย
อยู่ตรงนี้มันเหน็ดเหนื่อยไง
เหนื่อยเพราะไอ้กบแท็กซี่มึงกลับมานี่ดิสักที ขมับสักที
อ้วไม่เข้าใจว่าทำไมอ้วหยิบอาวุธไม่ไล่
ตรงนี้พลังหยินหยางเราไม่เพียงพอพลังของอาจารย์นั้นกล้าแกร่งยิ่งนักเราไม่สามารถหยิบอาวุธมาต่อหน้าเขาได้
อ๋อ เอ้า
เออ
อีกกลับมาแล้ว สบายดีไหม
สบายดี ตรงนี้มีกล้วยของอาจารย์อยู่ใครหิวก็หยิบมาเก็บ
สบ สบายเลยไหม ฉันเอาไว้พวกฟังเตือเธอซ้อมมังทุกวังที่หน้ากระจกและเราต้องคงนั้นครบตลอด
หรือจะมาล่อเพลงอ้วอย่างนี้ไม่ไล่ มังผิดลิขสิทธิ์
ไม่ผิดไม่มี
อ้วจะฟ้องหรือลิขสิทธิ์มันเป็นของตัวมันเองอยู่แล้วไอ้ควายกูไปก๊อปใครมาว่าเมื่อกี้
อาจารย์คา
จะเล็ดจะเล็ด
บกฎหมายคาบกฎหมาย
อ๋อข้ามกฎหมายโอเคโอเค
อืมลิขสิทธิ์มันอยู่ของตัวมันเอง มันจะฟ้องใครฟ้องแม่เหรอแน่จริงก็ฟ้องดิฟ้องดิฟ้องเลยฟ้องเลย
ลิขสิทธิ์เพลงมีลิขสิทธิ์อยู่แล้วกูหลับละ
อีก อัวว่าเฟรม
เฮ้ยเฮ้ยทำไมต้อง
ไหนมึงบอกว่าน้องไม่ไล่มึงโกหกเมื่อกี้มึงยังบอกอยู่เลยว่าหญิง
ไม่ไม่สึกสร้างที่พักถ้าไปถึงลงแบบหลับไม่ใช่แบบหลับเกิน4
อ๋อ
ชั่วโมงอะไรแบบนี้
อ๋อ
ถ้าหลับ
มันมีคนมาดอยเนื้อกูอะมึง
อ้วชอบ อ้วชอบที่ลือลุกขึ้นมาตอบอ้วอย่างกับวิกพึ่ง
ใช่
มันมีคนมาเดินมาดอยเนื้อกูไปเฉย
ผมต้องการโปรตีนขอประทานอภัย
เอาละ
เดี๋ยวอ้วจะนอนเป็นเพื่อนลือเองนะ
ถ้าพวกท่านรู้สึกอยากต่อสู้เมื่อไหร่ก็เรียกข้าข้าจะรีบพาไป
กูไม่มีเข็มมันนะเข็มกูหมดแล้วนะ
อีกดูนั่ง
นั่นไง
ไฟมันเป็นสีเขียว
เออรู้แล้วท่านก็เคยทำก๋วยเตี๋ยวให้อาจารย์ข้าทำไมท่านจำไม่ได้
ตอนนั้นอาจารย์ยังไม่โชว์ไฟสีเขียวแบบนี้ข้าจำได้ว่าไฟมันเป็นสีเขียวอ่อง
โอ้โห ตอนนั้นเป็นสีเขียวเข้มเหรอหรือยังไง
นี่มันสีเขียวเข้มชักๆสุดยอดไปเลยท่าน
นั่นไง
ตอนตอน
อาจารย์มูอาที
ตอนข้ามาเจอท่านอาจารย์ครั้งแรกไฟเป็น RGB ท่านอาจารย์เปิดผับอยู่แต่แต่
โอเค มาสิพี่น็อตเราไปกันสองคนก็ได้ปะ
ไอ้เหี้ยเราว่า
ทางนี้ทางนี้มา
ไม้หักไอ้ซัส
กำลังจะถึงแล้ว
อีกได้ยิงไหม อีกได้ยิงหิ่งห้อยไหม
อ๋อตำแหน่งคือ38384เอ้ย3834โอ้โหกูโดนแล้วกูจะมารักษาเขากูโดนแล้วข้างหน้ามีแมงป่องนะระวัง เฟรมพี่ต้องการดอกลิลลี่ด่วนเลย
อืม
เจ้าช่วยข้าไม่ได้เหรอ
อืม
ข้าต้องหวังพึ่งตัวเองแล้วสินะ อ่ะไม่เป็นไรละ แผลของข้า
ท่านเฒ่าแก่ฉลาดท่านเฒ่าแก่ฉลาดกว่าท่านนะท่านพี่
พลังของ กูโดนก่อนไงเข้าใจไหม ทำไมเจ้าไม่ให้กูจะโดนอีกแล้วไหนบอกแทงแล้วทำไมยังได้ยินเสียงอยู่เลยวะ
กูเจอเด็กเหี้ย
ว่าบอกว่าเดินเลี่ยงมา
โอ้
ทำไมลือไม่ฟังว่าให้มังลีลี
ไม่ไหวแล้วเท่าแก่จัดการไปแล้วกันเดี๋ยวข้าจะไปหาปืน
ศิษย์พี่
ไล่เลยไล่เลยเหลืออ้วจากกลางให้
ข้าได้หอกหินอัคนีมาแล้ว
มังอยู่ไหนอ่ะอีก อ้วเดินเรียกอ้อ
โดนแล
เออลากอ้ง
ว
ลากองอีกอ้วคง
ไปนั่ง ข้าง ไปนั่งข้างข้างเขาอ่ะเดี๋ยวข้าจัดการเอง ไม่มีสมุนไพรแก้ไข้จริงๆเหรอเนี่ย
ตบ ตบหัวให้เรา
อ๋อ
วางเลยอาน็อต
อะไรวะเดินผ่านไฟก็เจ็บกูเพิ่งธาตุไฟแตกเมื่อกี้นี่เอง
มึงไม่ใช่หลวงปู่เข้มมึงจะไปเดินผ่านไปทำไมเรา
ไปเอาใบปาล์มมาใช่ไหม
やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすってこらだ。